น้ำมันไม่ร้อนทอดอะไรก็ไม่สุก ไม่ต้องทำสิ่งใหญ่ๆหรอกจริงๆนะเอาจริงๆนะบางทีนะเริ่มต้นนะไม่ต้องบอกโหฉันต้องเป็นเจ้าของกิจการใหม่อะไรเงี้ยแค่ทำสิ่งเล็กๆเนี่ยให้มันดีที่สุดพอแค่นี้พอ
พี่เออ ครับ ครับ
มันก็จะรู้สึกดีแล้วทำให้มันดีที่สุดคือทุกอย่างมีที่สุดหมดเออไม่งั้นมันก็จะไม่สำเร็จมันก็จะเหมือนกับอะไร
ครับ
มันเหมือนเอาง่ายๆเลยเหมือนกับตั้งกระทะร้อนอะแต่ว่าไม่รอให้น้ำมันสุกอะโอ้จะรีบทอดทอดหมูทอดไก่ทอดไข่แล้วอะไรก็ไม่อร่อยเพราะน้ำมันคุณยังไม่เดือดยังไม่ร้อนเลย
อืมครับ
เพราะฉะนั้นก็เราบอกว่าถ้าน้ำมันไม่ร้อนจริงอะทำอะไรก็ไม่สุกเพราะว่าคุณแม่งไม่ตั้งใจไง
ครับ อืม
เออต้องรอให้ร้อนต้องให้น้ำมันมันเดือดอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วคุณก็จัดการเลยใส่เต็มที่ไปเลยลุยสิถึงว่าจะไม่ใช่กิจการใหญ่ไม่ใช่งานใหญ่
อืม อืม ครับ
เออแต่มันเป็นงานเล็กๆเราทำได้จุดเล็กก็เป็นจุดเริ่มต้นก็ทำให้มันดีที่สุดอย่าคิดว่าอ๋อฉันทำได้แค่นี้เหรอวะแต่ต้องทำทุกอย่างให้มันเดือดให้มันร้อนถ้าคุณรู้สึกว่ามันเดือดเนี่ยโอ้โหมันพุ่งพล่านไปหมดอะไรก็มาหยุดกูไม่อยู่ป้าขอทิ้งประโยคคำนี้ไว้ใช้เป็นคติประจำใจนะคะน้ำมันไม่ร้อนทอดอะไรก็ไม่สุก
อืม เออ
น้ำมันไม่ร้อนทอดอะไรก็ไม่สุกค่ะ
เออ
ให้กำลังใจกับทุกท่านให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเราเกิดมาเป็นมนุษย์เราเกิดมาเป็นคนอย่าเอาความทุกข์มาเป็นปัจจัยในชีวิตการทำงานของเรา
ครับ ครับ
เราต้องใช้วิธีการคิดว่าเราจะอยู่ทุกวันให้มีความสุขได้อย่างไร
ครับ
ตั้งสติในการทำงานในการเปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวันแล้วก็ตั้งสติในการที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขมีไฟในทุกๆวัน
วันนี้เราทั้งสามคนครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วพบกันอาทิตย์หน้าครับผมสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
น้ำมันไม่ร้อนทอดอะไรก็ไม่สุกค่ะ
เออ